โหลยนนท์เมื่อกี้สุดๆเลยว่า ถ้าเด็กช่างกลนะดิมันมาตีกันหน้าปากซอยบ้านฉัน เล่นปืนกันเลยนะเว้ย ถ้าอยู่ดีๆนะยิงเข้ารถเมล์เฉยเลย แต่โดนใครไม่รู้อ่ะ ฉันว่านะน่าจะบรรจุวิชาเรียนยิงปืนให้มันหน่อย ก็ดูมันยิงแต่ละทีดิโดนคนอื่นตลอดเลย เออเออเออแค่นี้ก่อนนะ ช่างมันฉันมันไม่เคยแคร์อะไรอยู่แล้วนี่หว่า
รับทราบอยู่ระหว่างการตรวจสอบเปลี่ยน
แตกต่างหลากหลายดังลูกไม้ที่มาต่างกันก็ดอกผลนานาเผ่าพันธุ์ถึงแม้ต่างทุกๆดอกก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผลทุกคนก็มีต่างเส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแม้แปลกก็แค่ต่างแต่ทุกทางก็งดงาม
พวกแกเป็นใครเนี่ย
ถ้าบอกไปเนี่ย ป้าจะต้องตกใจ นี่ พี่ชาลี แห่งช่างกลเอื้ออารีอาชีวศึกษา เฮ้ยพี่ ผมว่าพวกเราก็ดังอยู่นะ ทำไมเขาทำท่าทางเหมือนไม่รู้จักเราวะพี่
นี่ป้า เงียบๆหน่อยได้ไหมครับผมเสียสมาธิ
ทำอะไร
อ่านการ์ตูน เอ้า
ไอ้นี่วัยรุ่น มันต้องรู้จักพี่แน่ ชัวร์เฮ้ยแก
ฮะ
รู้จักพี่ชาลีปะ พี่ชาลี แห่งช่างกลเอื้ออารีอาชีวศึกษา
เฮ้ย
รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักครับ แต่ผมคิดว่าเขาคงอยากให้ผมตกใจอ่ะ
เอาเป็นว่าฉันสองคนเนี่ยขอมาหลบตำรวจในที่นี้สักพักหนึ่งนะ
เฮ้ยไม่ได้
โอ้ย
เออ ตามสบายโซฟามีเยอะแยะเลย
อืมดีขึ้น
ช่วยหน่อยดิ
เริ่มเห็นประโยชน์ของนิสัยเกเรของผมแล้วใช่ไหมครับป้า
เออจะยังไงก็เอาเหอะ
งั้นเดี๋ยวป้าคอยดู <coughs> นี่พวกแกสองคนเนี่ย เป็นพวกเด็กช่างกลที่ตีกันหน้าปากซอยใช่ไหม
อืม
พวกเราดังแล้วเว้ย
ตอนฉันอยู่เชียงรายเนี่ยตีกันประจำตีกันทุกวัน แล้วจะบอกอะไรให้นะ ไอ้เหล็กท่อนแค่เนี้ย จิ๊บจิ๊บอะ กระจอก
โอ้ยน้ำมูกไหล
เอ่อเดี๋ยวนั่งกินน้ำกินท่าสบายนะครับ
อืม
แล้วก็จะรับขนมจีบซาลาเปาก็บอกได้
เฮ้ย
ไหนบอกว่าเก่งไง
เออคือป้าคือตั้งแต่ผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ยผมเป็นคนดีขึ้นเยอะนะครับป้าคือคือผมไม่อยากมีเรื่องแล้วครับ
เออ คือ
เฮ้ยพี่
อะไรของแกวะ
มันทำความเคารพเราด้วยวะพี่
ดีมากที่ให้เกียรติกัน
สวัสดีครับ
ดีครับ
ผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะปวดฉี่วะ
ไม่ได้อะไม่ให้เข้า
เดี๋ยวฉันฉี่ตรงนี้แล้วกัน
ไม่ได้ใหญ่เลย คือ ไปเข้าห้องน้ำทางนู้น
อ๋อใช่ไปทางโน้นไปทางโน้นเลยไปทางโน้น
เฮ้ย จะตะโกนทำไมเนี่ย ฮะ อยากตายเหรอ
ถามหน่อยเถอะคือ จะอยู่ที่นี่กันอีกนานไหมเนี่ย
ก็คง รอให้ตำรวจไปก่อนนะ
นี่ตำรวจ ตามจับพวกแกอยู่เหรอเนี่ย
มันจะรู้ไปทำไมเนี่ยฮะ ปีเตอร์ เร็วๆหน่อยฉันอยากเข้าห้องน้ำแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าหันอย่าหัน
ทำไม
เอ่อคือ พวกฉันสู้นะ เคยได้ยินเปล่ากฎของนักเลงอ่ะ อย่าหันหลังให้ศัตรู
เฮ้ยไอเสือนี่มันรู้นี่หว่า <laughs> จะปล่อยมือได้ยัง
เสร็จแล้วครับพี่ครับ
อืม
เออหนูวิหนูวิทางนี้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 ไปไหน นี่กับข้าวรับรองว่าซื้อมาหนูวิต้องชอบแน่อร่อยแน่
คือว่า
มันมีร้านมาเปิดใหม่แถวเนี้ยขายกับข้าวอร่อยมากเลยลองไปซื้อมากินกันดู
โอ้ค่ะ
นี่ปากซอยเนี่ยมันมีช่างกลตีกันด้วยนะระวัง
มีใครก็ไม่รู้ค่ะบุกเข้าไปในบ้านเราค่ะเขาจับแม่กับแม่เป็นตัวประกันค่ะพ่อ
แล้วเราจะทำยังไงดีเราจะช่วยช่วยคิดเราทำไงดีเราทำไงดีทำไงดี เชื่อแล้วนะ <laughs> พอได้ยัง เล่นอะไรอยู่ดิ
หนูหนูไม่ได้เล่นนะคะพ่อ
เรื่องจริงเหรอ อ้าว แล้วจะมูยืนเฉยเราจะจะทำยังไงอะทำไงกันดีอะทำไงอะทำไงฮะ
ทำยังไงดีอะพ่อ
พอใจยัง
หนูไม่ได้เล่นนะคะ
อันแน่ ยังไม่เลิกเล่นอีกเล่นอะไรไม่บอกให้พ่อรู้เลยนะ
พี่
เออ
เมื่อกี้ผมไปเห็นแวบๆแถวเนี้ยตำรวจแม่งป้วนเปี้ยนอยู่เลยอะ
นี่ ถ้ามีเรื่องแล้วกลัวตำรวจจับสักขนาดเนี้ย จะมีเรื่องกันไปทำไมหรอ
แล้วป้ามายุ่งอะไรด้วยครับฮะ
ก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเลย พอดีว่าเป็นอาจารย์
ผมเนี่ย จะจัดให้อาจารย์อย่างสาสมเลยครับ
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรล่ะเป็นน่ะ
ป้าเป็นอาจารย์หมอดู
ดูให้หน่อยเลย
ไอ้พวกเนี้ยนะมันเกลียดครูเกลียดอาจารย์จะตายไป ตอนเนี้ยป้าเป็นหมอดูไปก่อน แล้วป้าเชื่อผม ถ้าไม่เป็นไรแกล้งๆดูไป หมอดูป้า
เอ้า
เออ เออ โอ้โห มือใหญ่อวบอิ่มเนาะเนี่ยเส้นลายมือชัดเจนเลย ดวงดีนะเกิดมาเนี่ย โตขึ้นเนี่ยนะจะได้เป็นเจ้าโจรนายโจรเลยนะ
เอ้ย
โอ้
ป้านี่ปากหวานกันนะเนี่ย ชอบฟังแล้วมัน จี๊ดขึ้นใจเลยขอดมยาดมนิดนึง
นี่ป้า ป้าเอาโทรศัพท์ส่งข้อความมาพ่อดิโทรศัพท์ผมอยู่ข้างบนส่งไม่ได้
ทำไรอ่ะ
พอดีว่าเมื่อกี้ดูดวงให้ใช่ไหมเลยอยากเช็คดวงตัวเองดูบ้างอะ <laughs> ว่าดวงวันนี้จะรอดไหม
เรายึดโทรศัพท์พวกมันก่อนดีไหม
ไอ้ปีเตอร์ แกแกนี่พูดจามีเหตุผลวันนี้เหรอวะ
ไม่มี ไม่มีโทรศัพท์ ที่บ้านจนอะ ทำไมมันได้อย่างนี้สิวะเอาไป
แล้วแล้วทำไงต่อพี่
ก็หลับสิ
แล้ว ผมจะพูดอะไรอ่ะ
รักนะคิดถึงนะหลับฝันดี bye bye จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวกูถีบเลยนี่ พูดแล้วพูดไปสิวะ โอ้ ไม่ต้องถามเลย
ฮัลโหลครับ เอ่อ เจ้าของเครื่องไม่ว่างฮะ โดนจับอยู่ครับ
เฮ้ย พูดงี้ได้ไงเนี่ย ไหนบอกไม่มีโทรศัพท์ไง
ก็ไม่มีนี่
แล้วนี่อะไรเนี่ย ฮะ
ก็ไม่ได้เรียกว่าโทรศัพท์อะ
แล้วมันเรียกว่าอะไร
เทเลโฟน
หนูวิ เรื่องใหญ่แบบนี้ทำไมไม่บอกพ่อ
เฮ้ยหนูไม่บอกพ่อตั้งแต่วิ่งมาถึงแล้วค่ะก็พ่อไม่ใช่หนูเองนี่
เร็วเร็วเร็ว
รู้ไหม ว่าพี่ชาลีเนี่ย เป็นคนที่ทำให้เทคนิคของเราเป็นที่ยำเกรงต่อเทคนิคอื่นถล่มเทคนิคศัตรูจนสามารถจบความแค้นเก่าได้
แล้วไงต่อ
ก็เริ่มความแค้นครั้งใหม่ไงล่ะ กับเทคนิคเดิม
เห็นไหม แล้วจะตีกันไปทำไมเนี่ย
ป้าไม่รู้จักเรื่องศักดิ์ศรีเลยเหรอ ยิ่งเราตีชนะมากเท่าไหร่ แต่ยิ่งเราแย่งหัวเข็มขัดได้มากเท่าไหร่ ศักดิ์ศรีเราก็จะสูงขึ้น
ในสายตาใคร
ก็ในสายตาของ ในสายตาใครวะพี่
นี่ แกไม่ได้พูดให้เขาฟังหรอกไอ้พวกกบในกะลาเนี่ยเขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกเข้าใจไหม
ที่ไปตีกันแล้วก็แย่งหัวเข็มขัดมาเนี่ย ทำไปทำไม
ก็เพราะไม่มีตังค์ซื้อ เราบ้านจนอ่ะ
เฮ้ย ก็ไปประดับเป็นเกียรติยศ มันก็เหมือนกับเหรียญกล้าหาญนั่นแหละ
กล้าตายอ่ะ
ฮะ
เออคือ ป้าเขาหมายถึง เหมือนหน่วยกล้าตายไงเหมือนทหารเลยหน่วยกล้าตายเยี่ยมมากใช่
เฮ้ย
คุณ
เอกใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกแกออกไปเลยนะไม่อย่างนั้น
อยากลองเหรอ
เดี๋ยวเจอกันเอก
พ่อ
หนูวิหนูวิ
ดูปืนไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห เข้าไปก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
จะมาช่วยอะไรหนูวิไม่บอกทีแรกพวกมันมีปืนนะปืน
ตอนนี้แม่กับแม่จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
มันจะไม่รู้เลยทำยังไงทำยังไงทำยังไงอะฮะ
แจ้งตำรวจแจ้งตำรวจ
เฮ้ย นี่ แกสองคนอยู่บ้านนี่เหรอ
ใช่ดิ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันแค่ขอมาหลบตำรวจพักเดียว
สถานีตำรวจใช่ไหมครับ
ถ้าเกิดว่ามีใครโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ คนในบ้านเนี้ยถูกฉันยิงหมดแน่
ถ้าใช่สถานีตำรวจจริงๆตอบผิดครับแค่นี้นะครับ แล้วแล้วแล้วแกจะเอาไง
เดี๋ยวฉันสองคนก็ไปแล้ว ขอให้ตำรวจไปก่อนแล้วกันโอเค
คุณพ่อหนูไปทำอะไรข้างนอกครับ
เออนี่คืองี้คืองี้ลูกคือ
คือเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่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 ข้างใน
ผมผมผมอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ข้างในหนึ่งข้างในหนึ่งโอ้ย
เอ้ยเฮ้ย ข้างในข้างในมีมีอะไรกันครับพ่อคือมีคนแปลกหน้าเต็มแล้วมีทั้งปืนมีทั้งมีดด้วยครับ
เด็กช่างกล เด็กช่างกลตีกันหน้าปากซอยค่ะ
เออ
วิ่งเข้ามาหลอนในบ้านเราอะ
แล้วจับแม่กับพี่เอกเป็นตัวประกัน
จับแม่
เออใช่
เราจะทำยังไงกันดีอะฮะฮะ
พี่รู้แล้ว
จะทำไงทำไงทำไงอะทำไงอะฮะ
เราต้องคิดหาทางก่อน
นี่ น้าว่านะ พวกเธออ่ะให้ตำรวจเขาจับจับไปเถอะอย่างเก่งก็แค่ถูกอบรมนิดหน่อยเอง
อบรมอะไรล่ะ ไอ้นี่อะดิ มันเป็นคนยิงปืนขึ้นบนรถเมล์เนี่ย เราไม่รู้ว่าโดนใครมั่ง
ถ้าอย่างงั้นนะตำรวจก็ตามจับคนเดียวดิ รอด
พี่ จะทิ้งกันเลยเหรอพี่
เออไม่ทิ้งหรอก
มันก็นานแล้วนะป่านนี้ตำรวจเขากลับไปหมดแล้วแหละ
เอาไงดีพี่
กลับโรงเรียนก่อนน่ะเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน ไป
เย้ ไปแล้วป้า ไปแล้ว ช่วยหน่อย หายใจไม่ออก
ดีใจอะไรกัน ฉันเปลี่ยนใจแล้ว นี่ นี่ ฉันฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่ามีคนแจ้งตำรวจมาที่เนี่ยฉันจะไม่รับรองความปลอดภัยของคนในบ้าน
พี่หนึ่ง โทรตามตำรวจมาทำไม
พี่จะไปรู้ปะล่ะว่าคุณพ่อไปตกลงอะไรกับพวกมันนะ ถ้าคนในบ้านเป็นอะไรขึ้นมาข้อหามันจะหนักขึ้นนะลองคิดดิลองคิดหน่อย
เอ่อแล้วแกมีข้อเสนออะไรอ่ะว่ามาดิ
เราปล่อยคนร้ายไปไม่ได้นะครับ เขาก่อคดีอุกฉกรรจ์มีการตีบนรถและที่สำคัญเนี่ย มีการใช้อาวุธปืนด้วย
ใช้ใช้อาวุธปืน
แกก็ไปคิดมาสิว่าว่าจะเอายังไง
ทำยังไงดีอะคะ
นี่เดี๋ยวเพราะว่านะยังไงเขาก็ไม่กล้าทำอะไรแม่กับพี่เอกหรอกเพราะว่าเขาต้องจับเป็นตัวประกันถูกถูกไหมคุณตำรวจ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
พี่หนึ่ง
เฮ้ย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 อะไร
นี่ เราจะหาทางแก้ไขยังไงดีอะเราจะหาทางช่วยแม่กับพี่ยังไงดีอะ
ไม่ต้องห่วงเมื่อกี้นะพี่ได้ยานอนหลับมาพอดีเลยนี่ และพี่ผสมไว้แล้วด้วย เดี๋ยวพอมันกินนะ หลับยาวเลย
แต่ว่ามันมีสองคนนะ
ไม่ต้องห่วงเลยพี่ผสมไว้แล้วสองแก้ว
แก้วหนหรือเปล่า
เขาชื่นใจหน่อย เอ้ย
ที่ตีกันไปตีกันมาเนี่ย ทะเลาะเรื่องอะไรกันเหรอ
นี่พี่ เออ มันเรื่องอะไรวะพี่ ผมเพิ่งเข้าปีหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ นี่ ฉันจะบอกให้ก็ได้นะ ไอ้ที่เราตีกับนักเรียนโรงเรียนศัตรูเนี่ยมันก็เพราะว่า เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะ คือเรื่องมันเกิดได้ยังไงก็ไม่รู้อะเข้าใจไหมคือไอ้รุ่นพี่คนแรกๆเนี่ยนะที่ไปมีเรื่องกับโรงเรียนศัตรูเนี่ยมันเป็นใครก็ไม่รู้
นี่ ไอ้ที่ฆ่ากันไปฆ่ากันมานี่คือไม่ได้มีเหตุผลเลยใช่ไหมเนี่ย
มี ว่าไปพี่
เอา
ผมเพิ่งเข้าปีหนึ่งผมไม่รู้
ก็เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของโรงเรียนเราไง
คิดว่าตัวเองเท่กันใช่ไหมเนี่ยฮะ เคยถามตัวเองไหมว่าในสายตาของคนอื่นเขามองเราเป็นคนยังไง
เท่
โอ้ยไม่รู้จะสอนอะไรละ
นี่ป้า ป้าคิดจะสอนของพวกนี้เหรอ
อ้าว
ป้าคิดว่าป้าพูดอะไรนิดหน่อยแล้วเขาจะกลับกลายเป็นคนดีหรือไง นี่ป้าดูละครมากเกินไปปะเนี่ย
นี่ฉันมีข้อเสนอ เรามาแลกตัวประกันกัน เดี๋ยว แกพาแม่ฉันออกมาใช่ป่ะ
อืม
แล้วเอาฉันเป็นตัวประกันแทน
ตกเต็กป่ะเนี่ยเราเนี่ย
ลองคิดดูดีๆนะเว้ยถ้าแกออกไปพร้อมฉันน่ะ แกปลอดภัยกว่านะพอแกปลอดภัยเมื่อไหร่แกก็ค่อยปล่อยฉันดีกว่าอยู่ในบ้านไม่มีทางหนีนะเว้ย
ก็ดี
แต่ถ้าจะต้องมีการแลกตัวประกัน คนคนนั้นต้องเป็นพ่อ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ชอบคนแก่
มันดูถูกกัน
โอ้ย ใจใจใจเย็นครับ
ไม่แก่ครับไม่แก่
โอ้ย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 
เฮ้ยไม่รู้เป็นไงวะเฮ้ยอยู่ดีๆเกิดง่วงขึ้นมาเฉยๆ
พ่อไปนั่งพักก่อนดีกว่านะคะ
ขอขออนุญาตครับ
ครับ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 เอาค่อยๆเดินครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนดีๆค่ะพ่อค่อยๆนะคะ พ่อนั่งก่อนนะคะ
มันจริงๆแล้วมันไม่ควรจะง่วงแม่ก็ยังอยู่ข้างในไอ้เอกก็ยังอยู่ข้างในต้องต้องทำตัวให้มันสดชื่นต้องให้มันสดชื่น
เฮ้ย ลูกหนึ่งไม่ต้องมาเป็นตัวประกันให้แม่เลยนะลูกไม่เป็นไรเลยลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ คือเดี๋ยวถ้าเขาถึงที่ปลอดภัยเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาปล่อยผมเองครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ระวังลูกระวัง
เฮ้ย ทุกคน อยู่ในความสงบ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวประกันเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วครับ
เฮ้ย
เอามาดิ เข้าไป
เอาไงต่อดีพี่
เอาไงต่อเหรอ ก็จับตัวไอ้ตีนี่เป็นตัวประกันไงพามันไปจนกว่าเราจะปลอดภัย
เฮ้ยไม่ได้นะนี่ ถ้าจะเอาลูกหนึ่งไปเนี่ยต้องพาฉันไปด้วย
ถ้าจะพาสองคนนี้ไปนะ แสดงว่าฉันปลอดภัยแล้วใช่ไหม
อ้าว โหเอ้ยนึกว่าเท่
เท่สิครับป้า เอ่อคือผมจะหมายถึงว่า มาด้วยกัน ก็ต้องไปด้วยกัน
พอแล้ว คืนอยู่ที่นี่นานไปกว่านี้นะฉันคงปวดหัวกับพวกแกแย่เลย เข้าใจไหม ไม่น่าเข้าบ้านหลังนี้เลยเฮ้ย ไอ้เต๋มาเนี่ยไป
เออเออ
มาเนี่ย
เฮ้ย ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง
อยู่เฉยๆ
เออรู้แล้วนะ
พี่หนึ่ง คุณตำรวจค่ะทำมันสักอย่างได้ไหมคะ
ใจเย็นสิครับใจเย็นก่อนครับ
น้องสาวเหรอ เฮ้ย น่ารักเป็นบ้าเลยอ่ะ
มานี่สิมานี่
มานี่ มานี่ เร็วสิ
อย่าด้วย
เฮ้ย
ถ้าแกจะทำอะไรน้องสาวฉันแกมาทำฉันดีกว่าเฮ้ย
นี่ โทษทีนะ ฉันไม่ชอบไม้ป่าเดียวกันเข้าใจไหม
เออ
น่ารักจังเลยเราเนี่ย ว่าไงจะน้องสาว
เฮ้ย
ว่าไงจ๊ะน้องสาว
เร็วเอกเร็ว
นั่งลง
เอาไม้มาลูก นี่
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
หน้านะ
เฮ้ย
นี่ นี่หัวหรือลูกเหล็กวะเนี่ยโอ้โหหนักเป็นบ้าเลย
เดี๋ยวตำรวจก็แห่กันมา
โอ้ย
โห ทำเหมือนในหนังไทยเลยนะครับ
สำหรับวันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นไปด้วยดีขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ครับเย้
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะแล้วแล้วจัดการกับไอ้ไอ้พวกโจรไอ้พวกช่างกลอะไรยังไงฮะ ฮะ
ฝีมือหนูวิเองค่ะพ่อ
เอาเรื่องจริงลูกเอาเรื่องจริงมาพูด
ใช่ ใช่ค่ะ ฝีมือหนูจริง
เอาละไม่ต้องรวมหัวกันเลยเอาเรื่องจริงมาพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้มันชัดเจนทุกขั้นตอนเกิดอะไรขึ้น
ก็ฝีมือหนูวิไงครับคือ ทุกคนกำลังแบบว่าชลมุนกันอยู่แล้วหนูวิก็โขกปุ๊บตำรวจจับ
ใช่ค่ะพ่อ
ใช่เลยหนูวิคือฮีโร่ครับ
หนูวิค่ะ
เอาเรื่องจริงมาพูดเรื่องจริงคืออะไร
หนูวินะครับพ่อจริงๆหนูวินะ
หนูวิค่ะ
ฮีโร่เลย
คำถามท้ายละคร ผู้ใดที่ทำความผิดแล้วต้องขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัว หนึ่ง อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ทำความผิดทางอาญา สอง อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ทำความผิดทางอาญา ผู้ที่ตอบถูก ห้า ท่านแรกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งคำตอบได้ที่ ซิทคอม แอท ThaiPBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ประกาศผู้ได้รับของที่ระลึกทาง เฟซบุ๊ก ซิทคอมลูกไม้